พ่อข้าเป็นพญานาคใต้พิภพสุดลึกล้ำในจังหวัดตรังพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ได้พบรักกับธิดายักษ์ถ้ำเลเขากอบจึงไม่ใช่แค่ถ้ำทั่วไปแต่คือประจักษ์พยานแห่งรักนิรันดร์การรอคอยที่ยังไม่สิ้นสุดของบรรดางูแปลกในถ้ำเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันครับกับตำนานของพญากอบกำเนิดถ้ำเลเขากอบครับ เนิ่นนานมาแล้วณเมืองบาดาลอันกว้างใหญ่ไพศาลมีพญานาคผู้หนึ่งนามว่าพญากอบเขาเป็นบุตรชายของท้าวภุชงค์นาคราชผู้ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่พญากอบนั้นนะครับมีร่างกายที่ใหญ่โตยาวประมาณหนึ่งโยชน์เกล็ดขาวดังไข่มุกแววตาสุกแดงทรงพลังและยังเป็นผู้ครองเมืองบาดาลโดยชอบธรรมด้วยด้วยบารมีและอิทธิฤทธิ์ที่แก่กล้านี้เองทำให้ผู้คนและเหล่านาคให้ความเคารพนอบน้อมต่อเขาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพญากอบเติบโตเข้าสู่วัยรุ่นเขาก็มีความใฝ่ฝันมากเลยนะครับที่จะออกไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆบนพื้นพิภพเหนือบาดาลเพื่อที่จะเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่จนกระทั่งวันหนึ่งครับพญากอบได้เดินทางไปพบกับนางศรีขันหญิงสาวผู้มีโฉมงดงามมากซึ่งเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของยักษ์หูแกงแรกพบสบตากันพญากอบและนางศรีขันต่างก็รู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างที่เชื่อมถึงกันและกันเกิดเป็นความรักลึกซึ้งขึ้นตั้งแต่แรกเห็นทั้งสองจึงตัดสินใจคบหาดูใจกันอย่างเงียบๆโดยปราศจากผู้ใดล่วงรู้จนกระทั่งนางศรีขันตั้งครรภ์ด้วยความรักและห่วงใยเนี่ยแหละครับพญากอบจึงต้องการหาสถานที่ที่มีภูมิทัศน์สวยงามและปลอดภัยสำหรับนางศรีขันและบุตรที่กำลังจะลืมตาดูโลกเขาจึงพานางศรีขันเดินทางเข้าไปยังถ้ำใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งต่อมาเนี่ยถูกเรียกว่าถ้ำเลเขากอบในตำบลเขากอบอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังซึ่งในถ้ำนั้นพญากอบได้ใช้อิทธิฤทธิ์ของตนเผาผลาญหินผาให้เป็นอุโมงค์และช่องทางน้ำไหลผ่านเพื่อทำให้ภายในถ้ำเนี่ยมีน้ำหลากหล่อเลี้ยงอยู่เสมอมีหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตามากมายอีกทั้งยังมีอัญมณีส่องประกายคล้ายมรกตหยดน้ำและมีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ตามซอกหลืบของถ้ำมากมายเลยนะครับซึ่งการเนรมิตถ้ำแห่งนี้ให้สวยสดงดงามนั้นก็เพื่อที่จะสร้างที่พำนักให้แก่สองสามีภรรยาได้พักพิงและก็เลี้ยงดูลูกในครรภ์ร่วมกันอย่างมีความสุขและจนถึงบัดนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพญากอบและนางศรีขันก็ยังไม่เคยมีใครล่วงรู้เลยนะครับและในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับทุกคนยักษ์หูแกงพ่อของนางศรีขันซึ่งมีนิสัยดุดันและหวงลูกสาวมากๆก็กำลังออกตระเวนตามหานางศรีขันไปทั่วทุกหนทุกแห่งตั้งแต่ที่เธอหนีหายไปกับพญากอบตอนนี้ก็ยังไร้วี่แวว จนกระทั่งโชคชะตาเนี่ยนะครับได้นำพาให้ยักษ์หูแกงมาพบกับถ้ำเลเขากอบและก็ได้พบว่าลูกสาวของตนกำลังพลอดรักอยู่กับบุรุษแปลกหน้าในถ้ำยักษ์หูแกงจึงโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากที่ลูกสาวแอบคบหากับผู้ชายและตั้งท้องโดยที่พ่อไม่รู้เรื่องเลยด้วยความโกรธแค้นนี้เองแหละครับยักษ์หูแกงจึงพ่นไฟร้อนหมายจะสังหารพญากอบให้ตายแต่โชคดีที่พญากอบสามารถหลบได้อย่างเฉียดฉิวเปลวไฟที่พุ่งออกมาจึงไปกระทบกับผนังหินแถวนั้นจนแตกเป็นรอยแยกใหญ่และก็กลายเป็นเขาหัวแตกมาจนถึงทุกวันนี้และในขณะที่นางศรีขันกำลังตกใจกลัวกับเหตุการณ์ต่อสู้อันดุเดือดเธอก็ได้รีบหลบหนีไปยังหน้าผาอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลเพื่อที่จะไปรอสามีให้ตามมาและนั่นเองล่ะครับก็กลายมาเป็นจุดกำเนิดของผานางคอยที่ได้ชื่อมาจากการที่นางศรีขันยืนคอยสามีด้วยความหวังว่าพญากอบจะสามารถเอาชนะหรืออย่างน้อยก็เอาตัวรอดจากยักษ์หูแกงผู้เป็นพ่อของตนได้ การต่อสู้ระหว่างยักษ์หูแกงกับพญากอบนั้นทวีความดุเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าพญากอบจะมีฤทธิ์มากแต่เขาก็ไม่อาจจะสังหารหรือทำร้ายยักษ์หูแกงได้เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อตาของตนเองและเมื่อความโกรธและความกตัญญูกตเวทีปะทะกันในใจพญากอบจึงเลือกที่จะหลบหนีเขาใช้อิทธิฤทธิ์ของเขาเนี่ยนะครับแทรกหินแทรกแผ่นดินสร้างเป็นเส้นทางเลี้ยวลดคดเคี้ยวในถ้ำอย่างซับซ้อนจนยักษ์หูแกงไม่สามารถที่จะติดตามตัวได้เมื่อเวลาผ่านไปโทสะของยักษ์หูแกงก็ค่อยๆลดลงและยอมละความพยายามที่จะไล่ตามฆ่าพญากอบไปแล้วกลับสู่ถิ่นฐานของตนเองไปในที่สุดและภายหลังจากการต่อสู้จบลงถ้ำที่ถูกเนรมิตขึ้นก็ค่อยๆเสื่อมสภาพหลังจากการจากไปของยักษ์หูแกงนางศรีขันก็ได้ให้กำเนิดบุตรของพญากอบเป็นลูกงูจำนวนมากนับได้ถึง แปดหมื่น ตัวแพร่กระจายอาศัยอยู่ตามพื้นที่ในถ้ำเลเขากอบเติบโตเป็นงูน้อยใหญ่รูปร่างต่างๆมากมายแทรกตัวเข้าไปอยู่ในถ้ำนับตั้งแต่นั้น หากใครได้พบเห็นงูแปลกๆในถ้ำเลเขากอบจึงมักจะเชื่อกันว่านั่นคือลูกหลานของพญากอบและนางศรีขันที่ยังคงเฝ้าคอยวันที่พ่อแม่ลูกจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งและเมื่อไหร่ที่พวกเขาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วในถ้ำเลเขากอบแห่งนี้ก็จะเปล่งประกายเรืองรองสมดังถิ่นฐานของพญานาคและทำให้แผ่นดินแถบนี้ได้พบแต่ความสุขความเจริญอย่างที่ไม่เคยหาที่ไหนเปรียบได้เลยล่ะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของตำนานพญากอบที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย